สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้ให้จบนะคะนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะมาดูกันค่ะพลังงานของไพ่อยากบอกว่าแดนว้าวเด็กถือถ้วยวันนี้คุณจะมีดวงมีโชคได้อะไรมาแบบฟุกๆนะคะไพ่เด็กขึ้นมา2ใบเลยช่วงนี้นะคะคุณมีความผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กเป็นกุมารเป็นตะไคร่คุณบนบานศาลกล่าวสิ่งใดไว้จะสำเร็จนะคะโดยเฉพาะนะคะใครบนเรื่องการเงินบอกเลยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องเงินแล้วก็ได้อะไรแบบฟุกๆลงทุนทำธุรกิจการงานนะคะก็ลูกน้องบริวารนะคะทำเงินให้กับคุณแล้วคุณจะได้ลูกน้องบริวารที่ดีนะคะหยิบจับทำสิ่งใดในช่วงนี้บอกเลยว่าสำเร็จเห็นเงินเห็นกำไรค่ะรอคอยเงินอยู่จะได้เงินนะคะมีเรื่องราวดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนใครผ่านมาเห็นคลิปนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ